สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชาววิเรื่องทานะครับ ซ่อมไมค์นะครับไมค์ไร้สาย เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไมค์ตัวนี้น่าจะอายุนานแล้วนะครับมาดูกัน โอ้ มันก็เป็นอย่างสี่ละไอ ผมน่าจะเปิดกล่องผิดข้างนะครับนะ โอ้ยเอเล่ยุบาทนี่ เอ่อลักษณะนี้คือการเปิดกล่องผิดข้างนะเพื่อนนะ โอ้ยเกิดเลยโอ้นะครับเอ่อหลังจากที่เปิดกล่องผิดข้างมาแล้วก็เอามารวบรวมแล้ว ก็มีอุปกรณ์มากมายเลย มีหอดทานห่าง มีสูเนลพี่น้องเอ้ยในกล่องเพิ่นก็ได้ ตัวนี้เป็น อี ที เจ็ด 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 A นะ F สอง นะครับตัวนี้เป็น F สอง จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าโอ้โหตัวนี้ก็แตกหมดเลยเนี่ยนะ มาลองดูอาการนะครับเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ลองเครื่องนะครับลองเครื่อง พักหลวมเปล่าครับ ไฟไม่เข้านะเพื่อนไฟไม่เข้านะครับนะตอนนี้ไฟไม่เข้านะครับอ่ะเปิดกล่องครับเปิดกล่อง เปิดฝาเครื่องออกมาครับเพื่อน สิ่งที่เราจะต้องไปแนมดูก็หม้อแปลงนะครับ แล้วก็แนมดูสวิตช์ด้วยนะครับบางทีสวิตช์มีปัญหามันก็ไฟไม่เข้าเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องวัดไฟดูนะพูดถึงเนาะไฟเสียบเข้าไปแล้วมันออกมาที่สีดำๆนี่ไหมนะครับ ถ้าออกมาก็มาดูสวิตช์นะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ ก็มีความกังวลนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียงเบาด้วยนะบางทีก็รับกันไม่ได้ด้วยนะ นะ เพราะเขาใช้คริสตัลคริสตัล ใช้แรงบังคับความถี่นะครับในการที่จะล็อกความถี่ระหว่างตัวไมค์กับตัวรับนี่ฮะ มันก็มีโอกาสที่ เราจะหาคริสตัลไม่ได้ นะครับก็เป็นแบบนั้นด้วยนะ อ่าทีนี้ก็ทำให้ไฟเข้าก่อนนะครับทีนี้ไฟไม่เข้านะครับมันหม้อแปลงต้องพังแน่ๆเลย เอามาดูกัน ช่างวิทย์ทำไมต้องเป็นมิเตอร์เข็มด้วยมิเตอร์ตัวเลขไม่ได้หรืออย่างไร ได้หมด แต่ว่ามิเตอร์เข็มมันดูง่ายเนี่ยเข็มมันวิ่งอย่างเงี้ยเวลาอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูเนี่ยเข็มมันวิ่งแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้ วัดดู เนี่ยตรงปลั๊กเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ว้ายมันคือมีค่าโอห์มอยู่ละไอ้ มันมีค่าโอห์มอยู่ด้วยนี่ นะครับมันมีค่าโอห์มอยู่นะครับมีค่าความต้านทานแสดงว่าหม้อแปลงไม่ขาดดีใจมาระดับหนึ่งแล้วนะ นี่เห็นไหมเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ย นะครับ ก็หม้อแปลงไม่ขาดนะครับ ทีนี้นะครับปลั๊กไฟปลั๊กไฟลูกค้าได้มานะครับในกล่องมันจะมีอุปกรณ์พวกนี้เราก็เอามาทดสอบทดลองนะครับ เราก็มาวัดตรงนี้ อันนี้ basic เนี่ย basic basic คือวัดปลั๊กนี่แหละนะครับนะ มันมีรู น้ำก็ได้อยู่นั่นน่ะ อ้าวแล้วทำไมไฟไม่เข้าอย่างเงี้ยเสียบปลั๊ก เสียบแล้วนะครับ ไฟไม่เข้านะครับนะ ทีนี้นะครับเราก็มาวัดตรง เอ ซี เอ ซี output ออกจากหม้อแปลงนะครับนะเพื่อนๆตั้งมิเตอร์แบบนี้นะฮะห้าสิบโวลต์นะครับ วัดตรงนี้นะ มันต้องมีแน่ๆเลย มีนะครับอุ้ยออกมาตั้งสิบห้าโวลต์แล้วนะ อ้าวแล้วทำไมไฟไม่เข้าอ่ะสวิตช์พังอะดิ สวิตช์พังอะดิแบบนี้อ่ะ นี่คือสวิตช์ของเขา สวิตช์ตัวนี้เป็น ดี ซี แล้วนะครับทีนี้จับใบก็ไม่ดูดไม่ซอตแล้วนะครับนะ เพราะไฟเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาที่หม้อแปลง อ่านะครับเปิดสวิตช์ไม่เข้าทำการจ้ำสวิตช์ตรงด้วยโลหะนี้จ้ำเข้าไปหน่อย เข้าเห็นไหมเห็นไหมถอดออกเอาเข้าเลยเดี๋ยวทีนี้เอา โอ้ขยับหน่อยเดียวเข้าเลยเว้ย เออไม่เข้าแล้ว เนี่ยแสดงว่าไอ้สวิตช์มันหน้าสัมผัสสวิตช์มันไม่ได้นี่ดูดิอ่ะ มันเข้าแล้วนะเนี่ยนะครับเข้าแล้ว เป็นที่สวิตช์นะครับอาการแรกหนึ่งฮะสวิตช์มีปัญหานะครับต้องเอาออกมาล้างทำความสะอาดหรือเปลี่ยนสวิตช์นะครับนะมีก็เปลี่ยนไม่มีก็ล้างเอานะในที่นี้ผมจะล้างเอาเดี๋ยวผมไม่มีรูปทรงแบบนี้ ทีนี้ก็มาดูว่ามันจะดังไหมนะเพื่อนมันดังไหมละไมเขาเนี่ย ถ้าดังแล้วดีเลยเนี่ยผมจะได้ไม่ไปทำอะไรมากมายนะพูดถึงนะ ถ้ามันดังนะพูดถึงนะลูกค้าบอกว่ามันรับได้ใกล้ด้วยนะ ได้สามเมตร อ้าวทีนี้ไฟมันเข้าเลยนะขยับสวิตช์นะครับแสดงว่าจุดนี้เป็นที่สวิตช์มีปัญหานะครับ เปิดเครื่อง โอ้ลูกค้าไม่ได้ โอ้ไม่มีไม่มีแบตนะครับเนื่องจากว่า อ่าเป็นกระโอ้ย สนิมกินนะครับ เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ถ่านมาใส่นะครับ ถ้าได้แล้วดีเลยเนี่ย ผมจะได้ทำเฉพาะในส่วนของไอ้เจ้าตัวสวิตช์นั่นแหละ เอาดังเสย ดังเสยเช็ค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  เลยเลย โอ้ ดังนะครับดัง คุณลูกค้านะครับดังนะครับไมค์ของลูกค้าดังนะครับ เอ่อเป็นที่สปริงขั้วถาดนี่ก็จะเอามาทำความสะอาดอยู่นะ มันจะแกะออกมาได้ไหมล่ะเนี่ยสนิมกินหมดแล้วเนี่ย นะครับไม่ดังนะครับเนาะตัวนี้ดังอีกตัวนะครับอีกตัว ตัวนี้ครับ เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คเอ้ย
เช็คโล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  เช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ เช็ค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 
อ๋อคุณลูกค้าครับไมค์ของลูกค้ามันดังอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ได้เป็นไร ในส่วนของเจ้าตัวใหม่ แล้วทีนี้บอกว่ามันรับได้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 ใกล้ๆเดี๋ยวสายอากาศอยู่ไหนอะ สายอากาศอยู่ในกล่องต้องไปเอามา มีปัญหาที่สายอากาศหรือไม่ ประสาทมันไหน เดี๋ยว มันหานี่เนี่ย โอ้ยสายอากาศมันหักนะครับนะพินมันหักเนี่ยนึกเปรียบเทียบกันเนี่ย ข้างหนึ่งมันจะได้ใกล้ใช่ไหม เดี๋ยวดูมือช่างนะครับ มือช่างหน้าหนาวแตกหมดแล้วเนี่ย นะครับมันหักนะครับตัวนี้หักนะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้ย <laughs> โอ้เป็นที่สายอากาศด้วยนะครับในกรณีที่รับสัญญาณได้ใกล้นะครับต้องตรวจสอบสายอากาศด้วยแล้วดูกำลังส่งของไอ้เจ้าตัวใหม่ด้วย ว่าออก สักห้ามิลลิวัตต์สิบมิลลิวัตต์หรือไม่วัดวัตต์มัน ทีนี้นะครับในส่วนของไอ้เจ้าตัวใหม่ก็คงดำเนินการล้างสวิตช์ ทีนี้นะครับในกรณีของเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆ เสียงดังดีอยู่นะครับผมก็ตกใจหมดว่าจะได้โละซีนะโละซีแต่ผมขี้เกียจทำเยอะหลายตัว ตาไล่ไอ้ ไอ้ทีนี้มันเป็นที่ไฟไม่เข้าไฟไม่เข้าก็เป็นแบบนี้เขาต่อใช้สวิตช์หน้าสัมผัสเดียว แล้วอาจจะขนานหน้าสัมผัสสวิตช์นะครับหลังจากที่ล้างสวิตช์แล้วนะฮะ หรือเพื่อนๆบางคนนะครับ ก็คิดว่าหน้าสัมผัสสวิตช์ตัวนี้มันไม่ได้ใช้ย้ายย้ายตัวนี้มานี่เลยย้ายตัวนี้มานี่เลยก็ได้นะครับได้หมดละขอให้มันเปิดปิดได้ แต่ด้วยความคักผมจะออกมาล้างให้ลูกค้าอยู่นะครับในส่วนนี้ ตกใจเบิดไอคิดว่าสิได้โละสิตาคอยไล่เบิดเลย มันน้อย อ่าสำหรับตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะ โอ้แต่มันก็มี แต่มันก็มีไอ้สนิมกินนะพูดถึงนะนี่นะ นะครับ ว้าว อ่ะจัดไปครับเดี๋ยวทำเจ้าตัว receive ให้มันใช้งานได้ก่อนนะครับในส่วนของตัวไมค์ก็ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะ อืมแต่มันมันก็มีปัญหาตรงตรงสายอากาศนี่แหละมันหัก สายอากาศหักนี่ขายขายอันใหม่ให้ลูกค้าไปเลยดีกว่า ก็ง่ายดีแล้วเราเพื่อนเนาะสายขายต้นใหม่เลยอ่าคู่ละห้าร้อยจบ ไหล ง่ายแค่ บ่ต้องซ่อมบ่ต้องซ่อม ซ่อมคือเก่าแหละอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมล้างสวิตช์ก่อนเด้อตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับคุณลูกค้า ก็เป็นที่ สวิตช์มีปัญหานั่นเองนะครับ ถ้าสวิตช์เป็นแบบนี้ในเมืองหาง่ายบ้านนอกอย่างผมหายาก แล้วทีนี้ทำไมไม่ซื้อมาไว้ช่างวิทย์ซื้อมาไว้ก็ไม่ได้นานๆนานๆนี่มีโอกาสที่จะได้ทำงานเกี่ยวกับในส่วนของการเปลี่ยนสวิตช์เนี่ย นะครับ แต่ทีนี้มีปัญหาที่ไรก็ล้างเอาทุกทีพอล้างเอาทุกทีก็ไม่ได้ซื้อมาไว้สักทีครับ ทีนี้มันงานบ้านนอกมันไม่ใช่งานในเมืองแกะออกมาทำความสะอาดมาดูหน้าสัมผัสกันหน่อยนึง พอแกะออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะทุกคน หมองนิดเดียวนะครับหน้าสัมผัสอย่างนี้นะที่ใช้ หน้าสัมผัสหน้าสัมผัสนี้ไม่ได้ใช้ไม่หมองเลยกระแสไฟผ่านนิดเดียวนะครับหน้าสัมผัสก็เลยเสียหายแค่นิดเดียว ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนขนานสวิตช์เลยก็ได้ ขนานหน้าสัมผัสขนานหน้าสัมผัสนะครับ คือการขนานหน้าสัมผัสสวิตช์นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดมากเลย ถ้าเป็นแบบนี้หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสมีสองอันนะหนึ่งถ้าเกิดว่าหน้าสัมผัสที่หนึ่งมีปัญหาหน้าสัมผัสที่สองก็ทำงานได้ หรือถ้าเกิดว่าหน้าสัมผัสทั้งสองหน้าสัมผัสดีเลยนี่เจ๋วเลยนะครับนะทีนี้ก็ประกอบเข้าไป นะ เพื่อนๆครับได้ทำการใส่สวิตช์กลับคืนเข้าไปที่เดิมม่องเก่า ทำการเปิดสวิตช์นะครับ เปิดติดนะครับ ปิดดับนะครับอ่าบางทีเปิดไม่ติด บางที ติดแล้วไม่ดับนะครับต้องลองด้วย เปิดติดปิดดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่น่าจะมีอะไรมาก